หมดเวลา present ด้วยนะว่าเป็นตัวอะไร ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะโดเรมอน โดเรมอนโดเรมอน น้อยแต่มากเรียบแต่โก้อีดอกโหดจริงอันเนี้ยเก่งความเร็วคือแบบโอ้โหโดเรมอน นอนเลยเรา ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะทุกคนวันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าแจ๊ดได้เปลี่ยนเก้าอี้มาใหม่ด้วย ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ก็นี่เลยเป็นของ TT Racing นะครับทุกคน เพราะว่าเก้าอี้ตัวเก่าแจ๊ดเนี่ยใช้มา6 ปีเนาะถ้าเรานั่งเล่นนานๆก็แบบไม่ไหวแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นครับทุกคนได้ฤกษ์ยามงามดีนะคะที่จะเปลี่ยนเก้าอี้และก็นี่เป็นลายชอปเปอร์ด้วยทุกคนบอกเลยว่าเขาอะมีให้เลือกหลายลายมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าว้ายดูหน้าแม่ขอโทษไม่ว่าจะเป็นแบบว่าลายชอปเปอร์ลายลูฟี่ลายนามิลายโซโลนะครับทุกคนบอกเลยว่าทุกลายเนี่ยสวยหมดเลยนะเฮ้ยทุกคนดูนี่เป็นแผนที่นะว่าไม่ได้ อันนี้จะเป็นแบบว่าคู่มือประกอบนะ แต่ว่าเขาทำดีมากลิขสิทธิ์แท้แน่นอนนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย รอบนี้นะคะจะ advance กว่าเดิมคือแจ๊ดอาจจะให้ทุกคนน่ะแต่งตัวแค่1 นาที1 นาทีเนี่ยน้องๆจะสามารถที่จะรังสรรค์หน้าตาตัวเองออกมาได้ขนาดไหนโอเคปะวันนี้จะยากเป็นพิเศษนะคะ จะให้ทุกคนแต่งตัวแค่1 นาที โดยธีมวันนี้นะคะ ครั้งแรกของเราจะเป็นธีมแต่งตัวให้เป็นตัวการ์ตูนอะไรก็ได้นะคะเป็นตัวการ์ตูนอะไรก็ได้ที่น้องๆคิดว่าน้องชอบ หรือแบบจะเป็นลูฟี่เป็นกล้วยหอมจอมซนอะไรก็ได้ แต่งให้เหมือนที่สุดภายใน1 นาทีแล้วถ้าเราดูออกว่าเฮ้ยแต่งเป็นตัวอะไรคนนั้นคือแบบ
สุดยอดโอเคปะ
การที่ทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนจะต้องเข้าไปที่ห้องตูดปิ้นนะอย่าเพิ่งแต่งอย่าเพิ่งแต่งอย่าโกงมานี่มานี่ก่อนเข้ามาเข้ามาอัดกันในนี้อ๋อ1 นาทีครึ่งแล้วกันเดี๋ยวบอกให้ไปก็ไปนะ1 นาทีครึ่ง1 นาที 30นะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 9 8 9 7 6อ่ะไปไปไปเลยไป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 เอาออกไม่ได้ไปไปแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลยเอาล้อม challenge นะก็เทย challenge นะ1 นาทีเท่านั้น บอกเลยว่าให้เหมือนตัวการ์ตูนอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าแต่งแล้วเหมือนสุดๆ โอ้ยเฮ้ย50 วิน่าจะทันเปล่า มันยากเกินไปใช่ไหมไอ้ challenge เนี้ยเนี่ยฮะทำไม่ได้ต้องกลับบ้านนะอดได้เงินนะ ถ้าทำไม่ได้กลับบ้านไป น้องคะ พี่ว่ามันเหมาะกับคนเก่งเท่านั้นค่ะ คือต้องบอกเลยว่าการเดินแบบครั้งนี้นะคะทำให้เราเดินได้ดีด้วย เพราะเราไม่ปวดหลัง เพราะเรามีเก้าอี้ gaming ใหม่นะทุกคนเห็นไหม นี่เจ้าชอปเปอร์นะ จาก TT Racing นะคะทุกคนน่ารักมาก หมดเวลา present ด้วยนะว่าเป็นตัวอะไร ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะโดเรมอน โดเรมอนโดเรมอน น้อยแต่มากเรียบแต่โก้อีดอกโหดจริงอันเนี้ยเก่งความเร็วคือแบบโอ้โหโดเรมอนเป็นใครคะ ควีนโพแดงเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อ่ะ3 ดาวแต่มาแต่ผมอะชุดไม่ทันหรออ่ะคนต่อมาคนต่อมา ซินเดอเรลล่า ดูออกอ่ะตรงคอนเซปต์ดูออกเอาไปเลย5 ดาวถือว่าดูออกไงแต่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ดูออกแต่ว่าว้าวซินเดอเรลล่าแต่อีคนแรกโดเรมอนกูช็อกคนต่อมาคนต่อมาไหนดูที่เวลา1 นาทีครึ่งแต่งไงได้เป็นใครอะตัวอะไร อวตาร <laughs> แต่อวตารมันไม่ใช่การ์ตูนนี่ถือว่าโอเคอ่ะ3 ดาวก่อนเดี๋ยวอวตารมีการ์ตูนปะ คนต่อมาคนต่อมา เอลซ่าอีดอกโหดเกิน เลอะตรงคอนเซปต์เอาไปเลย5 ดาวนะถือว่าดูออกนะแต่ก็ยังไม่มีใครฆ่าโดเรมอนได้โดเรมอนคือแบบ สุดคนต่อมาคนต่อมาค่ะคนต่อมาคนต่อมา เอลซ่าอีกแล้วแต่เอลซ่าเมื่อกี้ ไม่ได้ว่านะเอลซ่าเมื่อกี้สวยกว่าแต่ก็ถือว่าโอเคมา4 ดาวแล้วกันเอลซ่าเมื่อกี้คือแบบดูเป็นเจ้าหญิงอันนี้เอลซ่าแบบว่าตอแหลอ่ะคนต่อมา ใครอ่ะหนูแต่งเป็นใครลูกสตรอเบอรี่เค้กคือใครอ่ะอ่ะ3 ดาวแล้วกันอ่ะคนต่อมา หนอนเหลืองเลยเรา <laughs> ชอบหนอนเหลืองเลิศง่ายดีง่ายแต่ตรงคอนเซปต์ถือว่าเก่งนึกภาพออก จัสมินปะ อันนี้ได้อันนี้ถือว่าโอ๊ย มองออกเลยอ่ะคนต่อมาคนต่อมา อะไรชิงกาเบลหรอหรือเรื่องอะไรอ่ะหรือเธอเห็นฉันน่ะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ บาร์บี้ใช่ไหมบาร์บี้ได้อยู่มีตอนหนึ่งที่เป็น fairy อยู่เมลิโพซ่าป้าหรือสักอย่างลืมไปละนานแล้วแต่ก็โอเคได้อยู่3 ดาวใครอะแล้วตาเป็นอะไร เซเลอร์มูน เหมือนอยู่แต่ว่าเสื้อผ้ามันไม่ตรงเอาไป3แล้วกันผมมันยังเป็นเซเลอร์มูนได้แต่ผมมันต้องสีเหลืองกว่านี้คนต่อมาคนต่อมา ใคร มาอีแต่มันยังน้อยไปอ่ะ3 ดาวแล้วกัน มันยังมันดูแค่ใส่วิกอะและผู้ชนะได้แก่ อีโดเรมอนกูตกรอบได้ไงเนี่ยมึงมาดูโดเรมอนกูก่อนโดเรมอนกูเหมือนขนาดนี้ <laughs> โดเรมอนกูเหมือนโดเรมอนขนาดนี้ตกรอบได้ไง ฮะตีมันนี้นะคะแต่งเป็นเพื่อนที่เราเกลียดที่สุดไม่ชอบที่สุดหรือเป็นเพื่อนที่แบบอยากจะหยุมหัวคนที่เราอยากจะแบบตบสักหนึ่งทีนะคะแล้วก็พิมพ์บอกเลยว่ามันชื่ออะไร เช่นฝากถึงอีสวยอย่ามั่นให้มันมากให้เลย5 นาทีไปเกลียดใครแต่งคนนั้นเกลียดใครแต่งคนนั้นแล้วก็บอกวีรกรรมของมันด้วยว่ามันทำอะไรมาเช่นฝากถึงอีสวยอย่าบ้าเกย์ให้มันมากเพื่อนมันเหนื่อยอีสวยมันจะผิวขาวหน่อยส่วนหน้ามันเนี่ยไม่ยอมทำสักทีอีสวยอะอีดอกเนี่ยและผมไม่รู้จะยาวขนาดไหนรู้ว่ามันกระเทยแต่แบบหัดตัดผมบ้างผมยาวเป็นฤาษีเลยอีดอกเนี่ยผมสั้นเนี่ยกระเทยเขาก็ตัดกันได้เลิกก่อนเลิกคิดว่าผมยาวเท่ากับสวยก่อนค่ะอีสวยอะเนี่ยอย่างนี้แหละส่วนหน้าเนี่ยทำบ้างรู้ว่าสมัยก่อนอะสวยอีดอกรู้ว่าสมัยก่อนสวยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วว่าสมัยนั้นสวยสมัยนี้เหมือนลุงหน้านั้นไม่ยอมทำเลยอ่ะโอเคเนี่ยหน้าอีสวยนี่แหละแล้วประเด็นเคยรู้ไหมเสื้อเนี่ยเปิดไหล่โชว์ไหล่โชว์หน้าอกแต่ไม่มีนมกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่นี่แหละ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 ชอบใส่สีอะไรแบบเนี้ยกางเกงก็ขายาวนี่แหละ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 ถูกต้องถูกต้องที่สุดกระเป๋าจะแก่ๆหน่อยอีดอกสีน้ำตาลแก่ๆหน่อยคอนเซปต์วันนี้ฝากถึงอีเพื่อนรักของเราอีสวยเลิก ลำไยนี่แบบเนี้ย feel เนี้ย feel เนี้ย feel เนี้ยอีสวยเลิกลำไยเนี่ยเห็นไหมนี่นะคะมาคนต่อมาคนต่อมา แต่มันเจเตียวเราก็ไม่สวยยำ <laughs> ตบมากเลยอีเด็กอีดอกเอาไปเลย1 ดาวพอแต่งเป็นเลียนแบบกูเฉยเลยคนต่อมาฝากถึงใครคะฝากถึงอีเบลด้วยนะคะอีพยามอมอีเบลอีพยามอมจำไว้นะอีมอมอีเบลอ่ะคนต่อมา ฝากถึงใครเพื่อนชื่ออะไรอีเฟิร์นอ่ะอีเฟิร์นอ่ะซื้อ cushion บ้างได้โปรดพี่เต้ยไม่รับรักเก้งอย่างกูเลยแล้วจะเอาใครคะอีเต้ยอีเต้ยไม่รับรักแล้วจะเอาใครเป็นผัว ฮะเก้งก็น้อยนะเนี่ยฝากถึงอีแพรค่ะหยุดแย่งผัวดิฉันกี่โมงหรอฝากถึงแพรวาตอนไหนจะเลิก ตดอัดกู อีแพรวาแพรวาต้องเลิกตดอัดเพื่อนก่อนนะเพื่อนเหม็นแล้วเนี่ยพลอย พลอยกลับมาคืนเงินก่อน50 บาทนะพลอย นี่นะนี่คือหนังหน้าอีพลอยนะพลอย พลอย50 บาทลูก คืนเขาด้วยฝากถึงใครคะคุณลูกถึงหัวหน้าเลิกสั่งงานเยอะได้ <laughs> ฝากถึงหัวหน้านะคะเลิกสั่งงานเยอะได้แล้วค่ะฮะมันเหนื่อยที่จะทำงานเนี่ยรู้เปล่านี่คือหน้าตาของหัวหน้านะคะคนนี้นะจำไว้ด้วยนะ สั่งงานเยอะใครจะไปทำทันจะบ้า อ่ะคนต่อมาฝากถึงใครดีฝากถึงน้องแม็กซี่รองพื้นมีเบอร์ที่ match กับผิวอยู่นะคะเผื่อไม่รู้เข้าใจไหมคะแม็กซี่แม็กซี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะหน้าลอยๆอย่างนี้นะแม็กซี่นะ อีแม็กซี่ซื้อรองพื้นนั้นเข้าหน้าด้วย ฝากถึงใครดีพ่อหนุ่มฝากถึงพวกชายแท้ที่ไม่ยอมรับเก้งไม่ยอมรับเกย์แต่เป็นคบสกอยเนี่ยทำไมถึงไม่เอาเกย์เกย์ออกจะเสี่ยวจะตาย อ่ะคนต่อมาฝากถึงใครดีฝากถึงมูนินนะเลิกโอดรวยได้แล้วเพื่อนเขารู้สันดานแล้วตอแหล มุนินและการโหวตก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะ แล้วทำไมอีนี่มันได้ล่ะกูว่ากูได้ไปตกอีเจซีได้กูลงมานี่มาอีเจซีตัวปลอมมันยังไงฮะมันยังไง